เรียกน้าแก่ไปเลยเนาะ จริงๆคำนี้ ตอนไปอยู่โรงเรียนประจำที่แถวงามวงวานมาหกเดือนจะเป็นคำเรียก ที่เขาจะเรียกกันว่าน้าน้าน้า ที่คนข้างนอกก็ไม่ค่อยเรียกคำว่าน้า แต่ข้างในเนี่ยใครก็แล้วแต่ ก็น้าไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ ขึ้นมา ทักทายพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมาทักทาย พูดจาปราศัยผู้ปราศัยวันนี้ก็ น้อยไปสักหน่อยนะครับคุณพิชิตก็ ไม่ได้ มีภารกิจไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมา พูดจาบนเวที วันนี้ก็มีเรื่องราวหลายเรื่องที่พวกเรา หลายท่านคงทราบ กันพอสมควรแล้วกรณีที่ นายกรัฐมนตรีหญิงของไทย ให้สัมภาษณ์ ก็อยากจะมาเล่าเพื่อให้เห็นภาพว่าณปัจจุบัน ที่เราพูดถึงนายก รัฐมนตรีหญิงที่มีพ่อบังเกิดเกล้าเป็นคนดูแลนายกนั้น ล่าสุดให้สัมภาษณ์กรณีที่ เมื่อวันอังคารนะครับเมื่อวันอังคารที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆรวมทั้งพวกเราและพี่น้องเกษตรกร ที่มาเรียกร้องเรื่องปลาหมอคางดำ นายกรัฐมนตรี ไม่ได้ออกมาพบพี่น้องผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่ม นะครับ แต่หลังจากช่วงเย็นๆที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ออก ไปแล้วแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนั้น นายกรัฐมนตรีก็เอาลูกสาว ลูกชายนะ เอาลูกสองคนมาเล่นที่บริเวณสนามหญ้าทำเนียบรัฐบาล หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงบทบาท วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม ว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ต้องสนใจปัญหาของบ้านเมือง สนใจปัญหาของพี่น้องประชาชน ต้องตระหนักว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชน มาเรียกร้อง มายื่นหนังสือ เพื่อต้องการให้นายกรับทราบปัญหานั้น นายกกลับหนีแล้วก็มอบหมายให้ คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารมารับหนังสือแทน แต่พอตกเย็น นายกก็มาใช้ชีวิต แบบมีความสุขกับครอบครัว ที่ในทำเนียบรัฐบาล วันนี้นายกออกมาพูดเหมือนเป็นการ โต้ ประเด็นนี้ว่าการที่ คนคนหนึ่งที่ต้องดูแลครอบครัว ได้มีเวลาในการดูแลครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ดี การที่มีเวลาดูแลลูกก็เป็นเรื่องที่เหมาะสม ซึ่งพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้และอยู่ที่อยู่ทางบ้าน คงไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ การดูแลครอบครัว ดูแลลูกหลานของตัวเองถ้าในฐานะแม่คนหนึ่งถูกต้องไหมครับพี่น้อง นี่เป็นเรื่องดีที่สถาบันครอบครัวที่คนในครอบครัวต้องดูแลลูกดูแลหลาน เหมือนพวกเราหลายๆคนที่กำลังห่วงใย กำลังพูดถึงอนาคตกรณีที่หากมีบ่อนการพนันถูกกฎหมายหากมีคาสิโนถูกกฎหมายก็จะทำให้ลูกหลานในอนาคต มีปัญหาเกิดขึ้น แต่สิ่งที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กรณีนำลูกมาเล่นยังสนามหญ้าคือการตระหนักว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีนั้นต้องมากกว่าการพาลูกมาวิ่งเชมาวิ่งโชว์อยู่นะอยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลแล้ว สร้างภาพว่าสถาบันครอบครัวความเป็นครอบครัวเป็นปึกแผ่น หน้าที่ของนายกที่อาสามาทำหน้าที่ที่อาสามาบริหารราชการแผ่นดินต้องมีหน้าที่มากกว่าการดูแลสถาบันครอบครัวใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ ต้องสนใจปัญหาบ้านเมือง ต้องรู้ว่าปัญหาแต่ละเรื่อง ในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้น จะแก้ปัญหาอย่างไง ต้องกล้าพูดว่าเรื่องนี้ จะแก้อย่างไรจะนำ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการปัญหาอย่างไงจะบรรเทาปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มาเรียกร้องมายื่นหนังสืออย่างไรนี่ต่างหากคือบทบาท นี่ต่างหากคือภาวะผู้นำของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีและเหมาะสมที่สุดใช่ไม่ใช่พี่น้อง ไม่เช่นนั้นแล้วถ้านายกรัฐมนตรีทำได้แค่โชว์ เอาลูกมาวิ่งเล่น แล้วหนีหน้าปัญหาของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าพรุ่งนี้นายกก็ลาออกแล้วให้คนอื่นมาบริหารแทนน่าจะดีกว่า แล้วกลับไปเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน ไปทำให้สถาบันครอบครัวของตัวเองเข้มแข็ง ไปทำให้เป็นตัวอย่างว่าสถาบันครอบครัวเข้มแข็งมันเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีใครว่าอะไร นี่ล่าสุด ของล่าสุดอีก กรณีที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ต่อเนื่องไปวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันอังคารใช่ไหมพี่น้อง วันอังคารที่จะถึงนี้ ทราบข่าวว่า มีการเลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี หมายความว่า เลื่อนการประชุมจากวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เป็นวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าจะให้เวลาคณะรัฐมนตรีทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินนั้น ไปเปิดวอลลุ่มไปเปิด ไปทำหน้าที่ดูแลประเด็นการอภิปรายของนายกรัฐมนตรี ให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆไป สแตนบายอยู่ที่รัฐสภา ก็เลยเลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีไป เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พวกเราก็ มายื่นหนังสือมาแสดงกิจกรรมเลื่อนจากวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวาน น้องกิตได้แจ้งไปแล้ว แต่ที่บอกว่าล่าสุดของล่าสุดกรณีนายกนั้น บอกว่าการอภิปรายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถ้ามันต้องอภิปรายถึงตีสี่ตีห้าตามเวลาที่ พรรคฝ่ายค้านได้รับเวลา จัดสรรเวลาจากประธานรัฐสภาโดยการประชุมของ วิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลร่วมกัน นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์วันนี้เย็นๆว่า ใครจะอภิปรายถึงตีสี่ตีห้าก็อภิปรายไป นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรขอกลับไปนอนบ้านก่อนครับพี่น้องครับ คือหมายความว่า ฝ่ายค้านก็อภิปรายไป ฉันก็ให้ทีมงานให้พนักงานให้ข้าราชการให้กระทรวงทบวงกรมที่ต้อง ไปทำหน้าที่ สแตนบายไปทำหน้าที่ติดตามการอภิปรายทำหน้าที่ส่วนตัวนายกรัฐมนตรี ก็จะกลับไปนอน ซึ่งผมคิดว่า วุฒิภาวะในการให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นวุฒิภาวะของเด็ก ที่ไม่หย่านมหรือเด็กที่เป็นลูกแง่ของพ่อและแม่ครับ คือวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรีต้องพูดว่าหากฝ่ายค้านจะอภิปรายถึงเวลาไหน ตนในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงคนเดียวนั้นพร้อมที่จะตอบคำถาม พร้อมที่จะ ให้ความกระจ่างแจ้งต่อพี่น้องประชาชนในสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันนี้ เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วว่า บทบาทของนายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นบทบาทที่รอง จากบทบาทของนายกรัฐมนตรีเงา หรือนายกรัฐมนตรี ที่เปรียบเสมือนนายกตัวจริงคือนายทักษิณชินวัตร จริงๆต้องอภิปรายนายทักษิณชินวัตรมากกว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรด้วยซ้ำไป เมื่อวานออกมาพูดว่า เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนออกมาพูดว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะทำให้ประเทศไทยศรีวิไล จะทำให้ประเทศไทยเจริญรุดหน้าไปมากกว่านี้ ถ้าพี่น้องเห็นในสื่อมวลชนแต่สิ่งที่ผมจะตั้งคำถามกับ นายกเงาที่ชื่อนายทักษิณชินวัตร ว่าไอ้คำว่าศรีวิไลที่ว่าเนี่ยมันจะศรีวิไลได้อย่างไรเพราะนโยบายหรือโครงการต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันมีแต่โครงการที่จะสร้างความชิบหายกับประเทศชาติในอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับ มันเป็นความศรีวิไลไปไม่ได้เลยหากประเทศไทยในอนาคตข้างหน้าอีกสองปีจะมีบ่อนคาสิโนเกิดขึ้นเกิดขึ้นในสี่ภูมิภาคของประเทศ มันจะศรีวิไลได้ยังไงหาก ผ่านกฎหมายให้มีการพนันออนไลน์ในระบบมือถือระบบคอมพิวเตอร์ถูกต้องตามกฎหมาย ประชาชนก็จะเล่นแต่การพนัน นี่ยังไม่นับรวมความศรีวิไลที่บอกว่าจะมีเรื่องระบบเงินดิจิตอล ระบบเงินคริปโตที่เป็นเงินที่จะมาคู่กับเงินบาทของไทย ยังไม่เห็นอนาคตยังไม่เห็นลู่ทางยังไม่เห็น แสงสว่างปลายอุโมงค์ที่บอกว่าจะศรีวิไล ที่จะเห็นแน่ๆก็คือความหายนะความวิบัติของประเทศไทยในอีก ห้าหก ปีข้างหน้าหากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารมีพ่อที่ชื่อทักษิณชินวัตรใช่ไม่ใช่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราบอกว่า วันนี้ ปัญหาใหญ่ของประเทศวันนี้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นตัว ปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นหนีไม่พ้นนายคนนั้นที่ชื่อทักษิณชินวัตรน่าจะไม่ผิดเพี้ยนไป น่าจะไม่ผิดเพี้ยนไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะ วันที่เราออกมาชุมนุมเรียกร้อง วันที่เราออกมา ปักหลักพักค้างในครั้งที่ผ่านมาเมื่อร้อยกว่าวันเราพูดถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร ที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม เราพูดถึงนายทักษิณชินวัตรที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะเรากำลังสะท้อนให้เห็นว่าหากคนนี้หากนายคนนี้กล้าที่จะ ทำลายกระบวนการยุติธรรมสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาที่จะสร้างปัญหาในอนาคต ก็จะตามมาอย่างแน่นอนนี่เราพูดเมื่อปีที่แล้ว ปีกว่าๆที่เราพูดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น วันนี้เราเห็นแล้วว่าหลายๆเรื่อง หลายๆสิ่งหลายๆโครงการที่ออกมาจากปาก นายทักษิณชินวัตร รัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะปฏิบัติ พร้อมที่จะนำเอาสิ่งที่นายทักษิณชินวัตร ออกมาพูดมาแปลเป็นนโยบายมาแปลเป็นการปฏิบัติ ทั้งเรื่องของเงินดิจิตอล สุดท้ายก็แจกกันเฟสหนึ่งเฟสสองที่บอกว่า จะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ เราก็ไม่เห็นว่ามันจะหมุนทางเศรษฐกิจไปถึงไหน ยังดูเบายังเหมือน เพียงลมพัดผ่านนี่ล่าสุดเพิ่งอนุมัติ เฟสสามหรือ โครงการที่สามที่แจกคนอายุสิบหกถึงยี่สิบปี นักวิชาการหลายท่าน รวมทั้ง สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศที่ที่มีตัวย่อว่า ที ดี อาร์ ไอ ให้สัมภาษณ์วันนี้ว่า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไม่สามารถที่จะกระตุ้นได้อย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ นักวิจัยบอกว่ารัฐบาลน่าจะหาวิธีการอื่น น่าจะหากระบวนการโครงการอื่นที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวมากกว่านำเงินมาแจกให้กับพี่น้องประชาชน เพราะการนำเงินมาแจกมันไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว มันยังทำให้เม็ดเงินงบประมาณแผ่นดินเงินที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนนั้นสูญเปล่าโดยไร้ประโยชน์ผู้ที่จะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงกับเงินนี้ก็คือพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเพียงเท่านั้นครับพี่น้องครับ เมื่อล่าสุด ทักษิณชินวัตรบอกจะแก้ปัญหาหนี้ของพี่น้องประชาชนหนี้ครัวหนี้ครัวเรือน หนี้ที่เกิดจากการกู้หนี้ยืมสินของพี่น้องประชาชน ด้วยการ ไปซื้อหนี้ จากสถาบันการเงิน วันนี้เพิ่งลงรายละเอียด ซึ่งได้รับการตอบรับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปแล้ว ลงรายละเอียดว่าหนี้ที่จะซื้อ รัฐบาลไม่ได้เป็นคนไปลงทุนซื้อหมายความว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินภาษีเอาเงินจาก งบประมาณแผ่นดินของรัฐบาล แต่เป็นการให้เอกชน มาลงทุนซื้อ ซื้อหนี้จากละจาก สถาบันการเงินหนึ่งแล้วให้เอกให้ประชาชน ไปเป็นหนี้กับอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบที่เขาแถลงก็เหมือนกับว่า เป็นหนี้ของนายทุนกลุ่มนี้เสร็จ ก็ให้นายทุนอีกกลุ่มหนึ่งไปซื้อหนี้ แล้วเราก็มาผ่อนกับนายทุนนายทุนกลุ่มใหม่ แล้วปัญหาหนี้มันจะหมดไปไหมล่ะครับพี่น้องครับถ้าเป็นแบบนี้ แต่คนที่จะได้ประโยชน์อย่างชัดเจน คือใครครับพี่น้อง คือใครครับพี่น้อง คือนายทุนและพรรคการเมืองสามารถไปโฆษณาหาเสียง ในการเลือกตั้งข้างหน้า สามารถไปพูดกับประชาชนว่ารัฐบาลได้ทำการซื้อหนี้ของพี่น้องประชาชนได้ นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่หากมีการซื้อหนี้แล้วจะไปลบเครดิตบูโร พี่น้องรู้จักเครดิตบูโรไหม เครดิตบูโรก็หมายความว่า สมมุติว่านางสาวมะลิไปกู้เงินสถาบันการเงินหนึ่ง แล้วไม่ผ่อนจ่ายไม่ส่งเงินไม่เป็นไปตามกำหนด ก็จะถูกแบล็คลิสต์ในเครดิตบูโรทำให้ไม่สามารถที่จะไปกู้เงินใหม่เพิ่มขึ้น ทำให้ไม่สามารถที่จะไป กู้เพิ่มได้ หากไม่มาจ่ายในหนี้ก้อนเดิมเสียก่อน ประชาชนคนไทยที่ไปกู้เงินกับสถาบันการเงินอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะถูกขึ้นแบ็คลิสต์ในเครดิตบูโร แต่พวกที่กู้ ชายชุดดำกู้กับมอเตอร์ไซค์นั้นไม่มีในแบ็คลิสต์เครดิตบูโรนายทักษิณบอกว่าเมื่อซื้อหนี้แล้วก็จะไปจัดการเรื่องเครดิตบูโรด้วย ผมถามกลับว่าหากคุณไปลบเครดิตบูโรทั้งๆที่พี่น้องเองก็ยังไม่สามารถจัดการเรื่องหนี้ได้อย่างแท้จริงมันจะไปเพิ่มมูลค่าหนี้มันจะไปเพิ่มปัญหาแล้วเหมือน สร้างปัญหาแบบดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เดือนสองเดือนแรกพี่น้องอาจจะรู้สึกดีใจ มีคนมีรัฐบาลจัดการเรื่องนี้ให้ เรื่องหนี้สินให้ แต่หากไม่ได้ส่งเสริมอาชีพไม่ได้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เม็ดเงินที่จะเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนก็ดูจะไม่มีหนทางไม่มีช่องทางสุดท้ายแล้วเมื่อไม่มี ลิสต์ไม่มีประวัติในเครดิตบูโรพี่น้องก็ไปกู้เงินเพิ่มขึ้น และไอ้ที่บอกว่าจะลดหนี้ลดหนี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มหนี้เข้าไปอีกใช่ไม่ใช่พี่น้อง แต่คนที่ได้แน่ๆก็คือนายทุนที่ นายทักษิณชินวัตรบอกว่าเงินตัวนี้ที่จัดการเรื่องการซื้อหนี้ไม่ใช่เงินของรัฐบาล นายทุนไม่ได้สนใจ พี่น้องประชาชนอยู่แล้วเหมือนที่ผมพูดเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว นายทุนสนใจแค่เรื่อง กำไรขาดทุน นายทุนสนใจว่าการลงทุนในเรื่องนี้จะได้ประโยชน์จะได้กำไรจะได้สตุ้งสตางค์เพิ่มขึ้นได้อย่างไร นักการเมืองก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้สนใจปัญหาความลำบาก ความยากแค้นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับพี่น้อง สนใจแค่ว่าการมีโครงการโครงการหนึ่งการทำโครงการโครงการหนึ่ง ประโยชน์ที่จะสามารถนำไปหาเสียง ประโยชน์ที่สามารถที่จะไปพูดต่อในการเลือกตั้งข้างหน้า เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วประชาชน อย่างพวกเรา ประชาชนที่บอกว่า จะหวังให้รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศเพื่อมาแก้ไขปัญหานั้น ไม่ใช่สิ่งที่นักการเมืองและนายทุน ถือเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเป็นสิ่งสำคัญ กรณียกตัวอย่างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา รัฐบาลโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบหรือแสดงเจตนาที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราก็เห็น เหมือนกรณีที่เราอยู่ที่นี่ จะเข้าสัปดาห์ที่สาม เราชุมนุมตั้งแต่วันที่สาม เรายื่นหนังสือไปสองครั้งกรณีคัดค้านเรื่องบ่อนคาสิโนและพนันออนไลน์ ยังไม่มีการตอบรับอย่างเป็นทางการว่าสิ่งที่เรายื่นไปนั้นคณะรัฐมนตรีและตัวนายกรัฐมนตรีคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนแสดงความห่วงใย ได้แต่รับหนังสือไปอย่างเดียว รับหนังสือก็เป็นพิธีการ อันนี้เราก็ทราบอยู่แล้ว เราในฐานะผู้ชุมนุม เราทราบอยู่แล้วว่าการรับหนังสือของตัวแทนนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการรับแบบเป็นพิธีการพิธีกรรม เราไม่ได้มุ่งหวังว่าให้ตัวนายกออกมาพูดว่าเห็นด้วยกับเราแต่เราต้องการให้นายกแสดงความรับผิดชอบว่าวันนี้มีประชาชนไม่ต้องการบ่อนคาสิโนและพนันออนไลน์ครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เงียบ ไม่ใช่ไม่สนใจ สิ่งที่เราพูดทุกวัน สิ่งที่เราพูดจาปราศัยตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนั้น ได้ยินเข้าไปข้างในทำเนียบรัฐบาลทุก ถ้อยทุกคำครับพี่น้องครับ เพียงแต่เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ได้ยิน เพราะสิ่งที่เขาไม่รู้ไม่ได้ยินนั้นความมุ่งหวังของเขาต้องการที่จะให้โครงการนี้สำเร็จ มากและเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี การที่เขาไม่สนใจพวกเรา ก็เป็นสิ่งดีที่จะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสาร ให้เราสามารถที่จะอธิบาย ให้เราได้พูดกับพี่น้องประชาชน ทุกวันพูดกับพี่น้องประชาชนผ่านเวทีผ่านคนที่มาพูดจาปราศัย ไม่ต้องพูดแค่เรื่องคาสิโนไม่ต้องพูดแค่เรื่องพนันออนไลน์ พูดเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้อง สหภาพแรงงานต่างๆที่ออกมาพูดก็พูดถึงในอดีตกรณีที่ สมัยนักโทษชายทักษิณที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น แปรรูปรัฐวิสาหกิจ แปรรูปรัฐรัฐวิสาหกิจหลายๆรัฐวิสาหกิจจนรัฐวิสาหกิจบาง บางแห่งต้องล้มตัวลงไป บางแห่ง ชื่อว่าเป็นรัฐวิสาหกิจแต่บริหารงานแบบรูปแบบบริษัทก็มีหลายที่ณวันนี้ถ้าเรา จำในวันในอดีตได้เราจะเห็นว่ารูปแบบในการแปรรูปรูปแบบในการเข้ามาจัดการโดยให้กลุ่มทุนเข้ามามีบทบาทนั้นตัวรัฐบาลกำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบ แต่เป้าหมายยังคงเดิม เป้าหมายที่ผมบอกว่าสุดท้ายแล้วนักการเมือง พรรคที่เข้ามาบริหารประเทศ ร่วมมือกับนายทุนแทบทั้งสิ้น ร่วมมือกัน โดยใช้กลไกของ โครงการต่างๆร่วมมือโดยใช้หลักกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับของกระทรวงต่างๆในการที่จะทำให้นายทุนสามารถใช้ประโยชน์ จากเม็ดเงินงบประมาณและอ้างพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับ นี่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าหลังจากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้น กรณีอภิปรายตัวนายก เราจะเห็นเราจะได้เห็นว่าฝ่ายค้านเองอภิปรายแบบที่พวกเรา ตั้ง สมมุติฐานอภิปรายแบบที่เราคิดว่าเรื่องราวสำคัญสำคัญที่เราอยากให้มีการพูดถึงนั้น พรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายได้อย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ หากฝ่ายค้าน อภิปรายไม่เข้าประเด็น อภิปรายไม่ได้ปกป้องประโยชน์ของพี่น้องอย่างแท้จริง ไม่ได้ชี้ช่องให้เห็นว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มีที่มาที่ไปอย่างไร จะหาทางออกอย่างไร ตัวรัฐบาลต้องแก้อย่างไรผมคิดว่าที่เราพูดว่าเราจะอภิปรายนอกสภานั้น จะมีข้อมูลจะมีข้อเท็จจริงและจะมีทางออกของประเทศให้กับพวกเราอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ หลังอภิปรายรัฐบาลเสร็จหลังอภิปรายนายกเสร็จเราก็อภิปรายนอกสภาในฐานะสภาประชาชน ตอนนี้กำลังประสานงานเรื่องสถานที่ หลายสถานที่ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้เราใช้แต่ก็จะพยายามหาที่ที่พี่น้อง เดินทางสะดวก มี ที่ทางให้พี่น้องได้ฟังกันอย่าง ล้นหลาม หมายความว่าห้องประชุมต้องมีจำนวนที่รองรับพวกเราได้พอสมควร เราอภิปรายที่นั่นตั้งแต่เช้าสิบโมงอาจจะเลิก เวทีอภิปราย สี่โมงแล้วมาเปิดเวทีที่นี่ต่อ ใกล้ๆละแวกนี้แหละครับพี่น้องจะได้ให้มันเดินทางกันง่าย แต่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องครับสิ่งที่เราอภิปรายกันอยู่ทุกวันสิ่งที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ รัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรที่มี นักโทษชายทักษิณอยู่เบื้องหลัง ตัวนายกนั้น เรากำลังเห็นแล้วว่าลู่ทางแนวทางของประเทศ มันกำลังจะสู่กำลังจะไปสู่หายนะ อย่างแน่นอนครับพี่น้องถ้าเราไม่ออกมา ร่วมมือกัน วันนี้ ใกล้เวลาหรือยัง อ่ะพอดีเลย ก็ขึ้นมาทักทายพี่น้อง เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นมาทักทายใหม่ พร้อมกับนำเสนอข้อมูลใหม่ๆให้พี่น้องได้รับทราบก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมทั้ง การที่เราจะปักหลักที่นี่อาจจะมีกิจกรรมส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอย่างไรก็จะได้มาชี้แจงให้พี่น้องรับทราบ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ